ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หิ้วถุงดำเดินเก็บขยะ โตโน่ ภาคิน หิ้วถุงดำเดินเก็บขยะ ไปวัดมหาธาตุ เรียกได้ว่ายังคงเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องสำหรับโตโน่ ภาคิน หลังจากลาสิกขาบทที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม ภายหลังบวชครบ 7 วัน โดยโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์เปิดเผยว่ารู้สึกอิ่มบุญและภาคภูมิใจมาก ที่ได้เข้ารับการอุปสมบท ถึงแม้จะเป็นเวลาแค่ 7 วัน แต่ถือว่าได้อานิสงส์เป็นอย่างมาก จะส่งผลบุญให้สาธุชนทั้งชาวไทย ชาวลาว ขอให้มีความสามัคคี รักกันตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน นอกจากนี้ยังถือเป็นความโชคดีที่ได้ขัดเกลาจิตใจตัวเอง เป็นพลังใจในการมุ่งมั่นทำงาน และทำความดีเพื่อสังคมต่อไปในอนาคต ล่าสุดโตโน่ ภาคิน ก็ได้ไลฟ์หิ้วถุงดำเดินเที่ยวนครศรีธรรมราช หลังเดินทางไปเตรียมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ โดยเริ่มจากร้านอาหารไปจนถึงวัดพระมหาธาตุระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร พร้อมหิ้วถุงดำเดินเก็บขยะ โดยเฉพาะที่ย่อยสลายไม่ได้ตามธรรมชาติที่ตกอยู่ตามท้องถนนไปตลอดเส้นทาง ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาชื่นชมกันเพียบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ